Welcome back to my channel SPIN Zone วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับจักรยานยนต์สุดแรงในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Suzuki GSX หนึ่งพัน F รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์และสมรรถนะที่พัฒนาให้เหนือชั้นกว่าเดิม สำหรับ Suzuki GSX หนึ่งพัน F สองพันยี่สิบห้า คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ความสมดุลในทุกๆด้านทั้งความเร็วความสะดวกสบายและความปลอดภัยแน่นอนว่า Suzuki ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์ความแรงที่ทุกคนคุ้นเคย เริ่มจากภายนอกของ GSX หนึ่งพัน F กันก่อนเลยนะครับสำหรับดีไซน์นั้นโดดเด่นด้วยการใช้เส้นสายที่ดูทันสมัยและแสดงถึงความเป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตได้อย่างชัดเจนตัวรถยังมีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือแม้แต่บนทางหลวงสามารถทำได้อย่างคล่องตัว ส่วนไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ความสว่างที่คมชัดในเวลากลางคืน และไฟท้ายที่ดูเรียบหรู ในส่วนของหน้าจอแสดงผล GSX หนึ่งพัน F มาพร้อมกับจอ ที เอฟ ที ที่สามารถแสดงผลได้อย่างชัดเจนแม้ในวันที่มีแสงแดดจ้าหน้าจอสามารถปรับแต่งได้หลายโหมด ทั้งการแสดงข้อมูลการขับขี่ระบบการประหยัดน้ำมันและข้อมูลเกี่ยวกับความเร็ว มาดูที่เครื่องยนต์กันบ้างครับ Suzuki GSX หนึ่งพัน F สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เอช พี และแรงบิด หนึ่งร้อยห้า นิวตันเมตร ซึ่งสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนว่าเมื่อขับขี่ในโหมดสปอร์ต คุณจะได้สัมผัสกับการเร่งความเร็วที่นุ่มนวลและแรงเท่าที่คุณต้องการ ระบบการเกียร์ก็มีการพัฒนาให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการเปลี่ยนเกียร์ในช่วงที่เร่งความเร็ว ในเรื่องของระบบกันสะเทือน GSX หนึ่งพัน F มาพร้อมกับโช้คหน้าหัวกลับแบบ เค วาย บี และโช้คหลังแบบโมโนช็อคที่ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นแม้ในสภาพถนนที่ไม่ดีส่วนระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกคู่หน้าขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และเบรกหลังขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ที่พร้อมให้การหยุดรถได้อย่างแม่นยำสำหรับการขับขี่ GSX หนึ่งพัน F สองพันยี่สิบห้า นั้นจะให้ความรู้สึกที่สะดวกสบายแม้ในระยะทางไกล ส่วนการควบคุมทำได้ง่ายด้วยแฮนด์บาร์ที่ออกแบบมาให้จับได้อย่างพอดีมือ ในสรุปแล้ว Suzuki GSX หนึ่งพัน F สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับการพัฒนาในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ สมรรถนะและความสะดวกสบาย ซึ่งถ้าคุณกำลังมองหาจักรยานยนต์สปอร์ตที่ตอบโจทย์การขับขี่ในทุกๆด้านรุ่นนี้คงไม่ทำให้คุณผิดหวังครับ ฝากกดติดตามช่อง SPIN ZONE และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆในการรีวิวจักรยานยนต์ทุกๆรุ่นจากเราครับขอบคุณที่รับชมครับ